สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเพจ Honda Used Car Thailand อีกครั้งนะครับ รถมือสองจำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda ครับ วันนี้โอมมีรถ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นโฉม ไมเนอร์เชนจ์ แล้วนะครับ มาแนะนำ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท รุ่น V นะครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ เราสตาร์ทรถขึ้นมาจะมีไฟ Daylight นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะครับ เป็นรถมือสองที่จำหน่ายผ่านศูนย์บริการ Honda โดยตรงนะครับ รถมีมาตรฐานการ ตรวจเช็คทุกคันนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ City เป็นรถ ประหยัดน้ำมันนะครับ รองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้นะครับ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ผ่านการตรวจเช็คจาก ศูนย์ Honda โดยตรงเนี่ย ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถมือสองได้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นตัว ไอ บี Tech นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เราไปดู ด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ เดิมๆ ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ รถศูนย์ Honda พวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงพวกนี้ครบนะครับ ปี สิบเจ็ด ก็ในรถปีใหม่นะครับ เราไปดูภายในกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพดี ภายในกว้างนะครับ ถึงจะเป็นรถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ซิตี้คาร์ แต่ก็นั่งได้สบายนะครับ กุญแจเป็น smart keyless นะครับ อันนี้เป็นปุ่มกดล็อกนะครับ เปิดล็อกก็เปิดมาได้เลย เบาะปรับสูงต่ำ กระจก เป็นไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ ตัวนี้ ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ ก็จะมีพับกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนี่นะครับ อันนี้จะเป็นโหมด Econ นะครับ ช่วยในการประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันนะครับ คันนี้จอดอยู่ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้านะครับ สาขาหัวหมากครับ อยู่บริเวณรามคำแหงนะครับ ระหว่างซอย แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด อ่านี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รุ่น V นะครับ ก็จะเป็น Push Start ตัว เครื่องเสียงนะครับ สามารถ เชื่อมต่อกับมือถือนะครับผ่านทางบลูทูธได้นะครับ เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ นี่นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ ตรงนี้ มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ กิโลนะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้ หารถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งานอยู่โอมแนะนำเลยนะครับ งานเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี ไอ วี Tech ทางศูนย์บริการนะครับ มีช่าง Honda นะครับ คอยตรวจเช็ค พวกระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์เกียร์มาเรียบร้อยแล้วทุกคันนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมา ที่ศูนย์โอมครับ ก็จะมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับ ไม่มีค่าจัดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะลองเช็คเครดิตก่อนเนี่ยก็ โทรเข้ามาสอบถามโอมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับโอมสามารถนัดไฟแนนซ์นะครับมา เช็คเครดิตให้ก่อนได้นะครับ ยังไม่ต้องจองก็ได้นะครับผมสามารถเช็คเครดิตให้ก่อนได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเจ็ด รถศูนย์ Honda จำหน่ายเองโดยตรงนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท คันนี้นะครับ จอดจอดอยู่ที่โชว์รูมซัมมิต Honda สาขาหัวหมาก ติดต่อโอมนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ ของเราก็จะเป็นโชว์รูมเดียวกับทางป้ายแดงเขานะครับ แต่ว่าอยู่คนละชั้นกันนะครับ หนึ่ง ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง บริเวณหน้าโชว์รูมนะครับ ก็ตอนนี้มีเขาทำถนนอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ อาจจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สังเกตดีๆก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ